สวัสดีจ้าชาว Bliss วันนี้พี่จะมาเปิดดูไพ่ของชาวราศีมิถุนกันดูนะ ชาวคนคู่ของเราว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง วันนี้พี่อัญเชิญ พระพิรุณกับพระเทวฤาษีมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวคนคู่นะคะ มาดูกันซิว่าท่านจะบอกอะไรกับคุณบ้าง ดูจากไพ่แล้วนะคะ เรื่องหลักๆเป็นเรื่องของความรักอย่างแน่นอน อดีตของชาวคนคู่ มีความรักที่ดี มีความสุขสมบูรณ์ น่าจะอินเลิฟมาก แต่ว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างเนี่ย หรือการตัดสินจากเบื้องบน คือมันเป็นบาปกรรมในอดีต ซึ่งส่งผลให้คุณเนี่ยน่าจะเลิกลา แยกทางห่างกันกับคนรักคนนั้นนะคะ ไปแล้ว แต่คุณเองเนี่ยยังอยากมีความรัก อยากเจอคนที่ใช่ อืม อยากมอบความรักให้ใครสักคนหนึ่ง เออ และอยากอยากได้คนที่ให้ความรักกับคุณแบบเต็มหัวใจเหมือนกัน ตรงนี้เนี่ยคุณแบบเฝ้ารอโอกาสที่จะได้พบรักครั้งใหม่ อันเนี้ยมาก คุณเฝ้าขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยแหละ ว่าอยากให้แบบมันมีการเปลี่ยนแปลง ได้เจอคู่ เจอคนที่รัก เจอคนที่ใช่อะเนาะ อืมแล้วคุณเองเนี่ยเป็นคนที่แบบเชื่อมั่นมากว่า ทุกอย่างจะต้องสำเร็จดังที่ใจเราปรารถนา หากเรามุ่งมั่นตั้งใจ หรือต้องการอย่างมาก อันเนี้ยคุณมีพลังงานแบบนั้น คุณเป็นพลังงานของ The Sun เลยนะ คือแบบพลังงานมหาศาลในตัวเองที่มุ่งมั่นที่จะค้นพบ หรือเฝ้ารอสิ่งที่คุณรัก คนรักของคุณเนี่ย อืม แล้วถ้าคุณมุ่งมั่นอย่างนั้นตลอด ตลอดนะคะ พลังงานที่คุณมีเนี่ย ในตัวของคุณที่มันแบบยิ่งใหญ่แบบมหัศจรรย์มากเนี่ย จะทำให้คุณเนี่ยพบทางออก หรือสิ่งที่คุณเฝ้ารอ แน่นอน แต่ไพ่แนะนำว่านะคะ มีแนะนำด้วยกันสองอย่างก็คือ คุณเนี่ยควรจะต้องพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นไปหา สิ่งใหม่ๆ การเรียนรู้เพิ่มเติม ช่องทางอื่นๆ โอกาสอื่นๆนะคะ เช่น ออกไปเรียน ไปเจอโลกอื่นที่แบบไปเจอโลกที่แบบ ไม่ใช่เดิมๆอย่างตอนนี้ค่ะ แล้วคุณน่ะจะได้พบมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้น อืม อย่างคุณไปเข้าคอร์สเรียนอาจจะไปเจอคน คนที่ใช่ของคุณในคอร์สเรียนอะไรประมาณนี้ อืม ท่านเลยอยากให้คุณเนี่ย พยายามพัฒนาออกไปสู่โลกกว้างเพื่อจะให้ มีช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวเอง อืม แล้วเสร็จแล้วเมื่อคุณเจอมิตรภาพนั้นเนี่ย ก็ยังแนะนำให้คุณต้องแบบว่าไง ดูแลตัวเองให้สวยหล่อ อืม ให้สวยหล่อดูดี เออ ด้วยแบบว่าไม่ใช่แบบ เนาะ คือสวยหล่อหมายถึงว่าดูสะอาด ดู ดูดีอะค่ะ เออ ทำตัวดี รู้จักวางตัวอะไรเงี้ย ให้มันพอดี แล้วก็ พอ พอเจอมิตรภาพนั้นเนี่ย คุณค่อยๆพัฒนา ค่อยๆคบกันนะ เออ ค่อยๆ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไปอ่ะ อย่ารีบนะ ตรงเนี้ย ค่อยๆศึกษา แล้วเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าคุณมั่นใจว่าความสัมพันธ์นั้นมันดีจริงๆ อันนี้คุณตัดสินใจ ได้เลยอย่างไม่ต้องรอช้า อืม ดังนั้นก็คือ คุณออกไปเจอไปหาโลกกว้าง เนาะ แนะนำสามข้อไปหาโลกกว้างใหม่ ไปเจอ ไป ไปแบบเปิดหูเปิดตาเพื่อจะพบคนใหม่ๆ พอเสร็จแล้วเนี่ย คุณได้พบคนใหม่ มีมิตรภาพที่ดีต่อกันแล้ว โดยที่คุณต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะ เออ เมื่อกี้ต้องสวยงามสวยหล่อ เนาะ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ อืม แล้วถ้ามั่นใจแล้วก็ ไม่รอช้าได้เลยจ้า ตัดสินใจได้เลย ดังนั้นเนี่ย ชาวคนคู่ คนโสดได้รัก ได้พบรักครั้งใหม่อย่างแน่นอนเต็มร้อยนะคะ จงทำตั้งใจทำ ตาม ตามสิ่งที่คุณปรารถนาเนาะ แล้วก็ขอพรและเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ นะคะ ต่อไป อันนี้ไพ่แนะนำเนาะ ท่านกำลังบอกคุณว่า ตรงจงรักแบบไม่มีเงื่อนไขคือแบบรักแบบเต็มร้อยอ่ะ เออ ถ้าจะรักใครต้องรักแบบเต็มร้อย ไม่มีเงื่อนไข ซึ่ง คุณจะได้รักแบบนั้นกลับมา เออ ถ้าคุณรักใครแบบเต็มร้อยนะ คราวนี้คุณจะได้รักแบบนั้นกลับมาอย่างเต็มร้อย เพราะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณด้วยเช่นกันเนาะ อืม ไพ่แนะนำอีกใบหนึ่งก็ ยังเน้นย้ำเห็นไหมให้คุณเนี่ย ถ้าอยากได้อะไรคุณต้องตั้งใจในสิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งนั้นอย่างเต็มที่และคุณจะได้มันมาในมือนะคะ ไพ่ดอกไม้ก็คือ วันนี้ คุณได้ดอกบัวหลวง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งพระพุทธเจ้าเนาะ พระพุทธศาสนา ความดี สิริมงคล กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณเห็นไหม น่าจะได้แต่งงาน <laughs> ส่วนไพ่ศาสนาของพี่นะคะ แนะนำให้คุณถือศีลห้าหรือศีลสิบเอ็ด พยายาม ทำให้ครบเนาะ เอาศีลห้าไปก่อนก็ได้ นะคะ ต่อมา ให้ให้คิดถึงคำว่าช่างมันไว้ก่อนเลย ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันจะทำให้คุณรู้สึกไม่ดี รู้สึกขัดแย้งไปเจอใครที่แบบ ทำให้คุณมีปัญหาเนี่ย พยายาม ช่างมัน แล้วสิ่งเนี้ยมันจะ หายไปจากคุณน่ะ เข้าใจปะ ถ้าคุณปล่อย ปล่อยวาง สิ่งไม่ดีออก สิ่งไม่ดีอันนั้นก็จะพ้นทางคุณไป นะ อืม ต่อมาไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ท่านขอให้คุณจงกล้าหาญ พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องต่อไป ความสุข ความรักที่ดี จะมาหาชาวราศีมิถุน ชาวคนคู่อย่างแน่นอนจ้า ขอบคุณจ้า ฝากกดติดตามด้วยนะ บาย